เออ มันห้ามบ่ได้เนาะคือว่านั่นแหละ
เอาเปิด
สิเอาไปปัวก็ปัวบ่ได้ เพราะมันเป็นหมาน้อย มันเป็นยังไง
มันไม่หายใจแล้ว
ไม่หายใจหรอวะ
เออไม่รู้ว่าลูกมันตาย
เอออย่าให้ เออ เออ เป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่เป็นไรหรอก น้องมันยังไม่แข็งแรง หมาน้อยตายทุกคน ตัวลายงามพร้อมนะ หมาน้อยก็ตาย อืม ลูกเอ้ยเนาะ เกิดเราก็ได้หามื้อหนึ่ง มันก็ได้หามื้อ มันก็ได้หามื้อหนึ่งลูก ไปเป็นดาวหมาเด้อลูกเด้อ แม่ก็บ่ทันรู้ว่าลูกตายเดะนี่ เลียลูกเสยอยู่ เหลืออยู่สามสิง ยังคาคอพอดี เออ ไปสบายแล้ว ถ้ามันอยู่มันสิทรมาน เยี่ยวห้องหน้าตาบวมหมดแล้ว ไปปอบไปกอดแม่ในเรื่องลูก ไปกอดแม่ได้ด้วย เอาไปกอดแม่พุ่นไปหาแม่ไป พุ่นหาแม่พุ่นได้ดู หาแม่ไปดู ไปกอดแม่พุ่นไป ให้กอดแม่พุ่นไปพุ่น ไปหาแม่ไป ดูไว้ดู มันคลอดวันไหนนะ วันที่หก น้องไปมันไปดีเลย อืม อืม เนี่ยลูกคือพากันออกมานี่ลูก ไปเข้าไปไปดูไป โอเคโอเคลูกโอ้ยพากัน พากันออกมาอย่างเอ้ยให้คนไป พากันมานอนข้างนอก เออพ่อขอโทษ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  พ่อขอโทษ เหลืออยู่สามหนอ ตัวนี้คือเมีย ไปเป็นดาวหมาแล้ว อิหยังลูก อิหยังเฮ็ดหน้าหยังแนว น้องไม่หายใจแล้วใช่ไหมนั่น ฮะ ไม่หายใจลูก ไม่หายใจแล้ว แม่ แม่มันทับหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะคนเนาะก็สิประมาณนั้นแหละ หรือว่าแม่มัน หรือว่าลูกมันย่างมาไกลแม่มันขาดแล้วมัน มันวางแรงก็บ่รู้คือกันเนาะ เรา เราบ่เห็น มันก็บ่รู้ว่าเป็นปัจจัยใดแหน่เนาะ เราก็เดาบ่ถูกคือกัน มันหลายปัจจัย เซาเซา ตาเต็มตาเลย ลูกพ่อ มันเป็นลูกพ่อสี่ห้ามื้อหนึ่ง ลูกพ่อกับลูกแม่สี่ห้ามื้อ ไปแหละ ไปเป็นดาวหมานะลูก
นี่ เป็นเด็กคนเดียว
หมดขึ้นมา ทำความสะอาดให้ลูก แม่เพิ่น ทำความสะอาดให้ลูกเด้อ ทำความสะอาดให้ลูก น้ำก็บ่ทันอาบ โอ้ เออไปดีแล้ว ไม่ต้องร้อง พอละ สวานเป็นคนมีเซนซิทีฟกับ มะเอื้องหมาเนาะ หมาน้อยหมาใหญ่หมาจรนี่ เห็นบ่ได้เนาะ เห็นคลิปหมาเป็นเป็นนั่นเป็นนี่ก็ร้อง คือสิโตนร้องไห้นำเนาะ มีคนเซนซิทีฟเรื่องเกี่ยวกับหมากับแมวเนาะ คือว่าน่ะเคยเลี้ยงอิหยังก็รักอย่างนั้น คือว่านั่นแหละ มันก็ บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะ ถ้าคนบ่เคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็สิบ่เข้าใจดอกเนาะ ถ้าคนเคยเลี้ยง ก็สิเข้าใจความรู้สึกผมสองคนนั่นแหละ มัน บ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดเนาะ ว่า คนมักหมากับคนบ่มักหมามันก็สิ เข้าใจคนละฟีล เอาง่ายง่ายซะ ฮ้องหยังลูก หิวนมบ่ ไปดีนะลูก หึ ไปดีนะลูก หึ ไปดีนะ ไปดีลูก กำลังเป็นตาซัง ตายเบิด ป่วยมื้อเดียว บ๊ายบายทุกคนเนาะ ให้ นี่แหละนั่งเฝ้าเพื่อเป็นกำลังใจเมียนี่แหละ คนอยู่ก็ช่วยต่อไปนะคะที่รัก ว่า ต้องพูดเป็นเดามาแล้ว บ่หูฮอด ว่าหมู่ตายเด้นี่ หมาน้อยเนาะมันก็บ่ทันจักหยังส่ำเด็กน้อยนั่นแหละส่ำเด็กน้อยผู้หนึ่ง มันก็ยังบ่รู้หยังมากมายเนาะ บ๊ายบาย
ไม่รู้เรื่องเลย อืม เออเขาไม่ได้ใส่กางเกง โอ๊ย ไปไม่ได้ เอาออก
ไม่ได้ถ่ายข้างล่าง ดูพี่สาวพี่สาวรถห้องไห้อยู่ก็มาอยู่นะ ตาย
เอามันตายบ่
ตาย ตัวงัว ตัววัวมันตาย
อีพุดดิ้ง พุดดิ้งเสือ เหลือกี่ตัวทีนี้สาม
มัน มันบ่ฮู้ซ้ำว่าลูกมันตาย มันมาจากไหนนี่
มาจากหออันนี้เอาของไปส่งให้ เอาพุดดิ้ง ประกันได้
ถอนได้ แต่บ่มีเงินจ่ายไง
ให้เช่ารถไปซื้อกาแฟสู่กิน
ค่ะ
ย่านแต่ขี่หะรถบ่มีประกันอยู่
ค่ะ เดี๋ยวสี่ห้า
ขับดีๆเด้อ
จ้ะ
อันนี้กุญแจใครเนี่ย
กุญแจเขาลืมมาแต่บ้าน ให้สลดไปซื้อกาแฟมาให้กิน โอ้จะไปไหนต่อนี่
เอาของไปให้ส่งแล้วก็เอาของไปให้เพื่อน
ลูกสาวขับรถหักบัตมีไปกับขี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำก่อน
ขับระวังเอา น้องรถบัลเลตนำเนาะ น้องเมียนั่นแหละ แอบอลิ่ง เอ้ยกินตำบักฮง ตำอะไรของรถนี่
หาตาป่า
ตำปลา
ไปปะ
แต่ว่าซื้อมากินอยู่เหือน โอ้มันไปซื้อผักมาก่อนอันนี้ผักซื้อผัก
พักซื้อเนาะ
ลูก
หมูยอไม่เอามาใส่นี่อ่ะ
อุ้ย
มันเปียกอ่ะน่ะ มา ถาดผักไงกว่าถาดตำบักหุ่ง
มา
เออ ถาดถาดไง
สวัสดีแล้วบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ่ายถ่ายต่อ
โอ้ เป็นตะเพีย
เผื่อเอฟ ซี พยังถามหาหนังรถเนาะ
มาไปโดน
ไม่ได้เขากล่องโดน
คาเรียนอยู่อ่ะ มาเด้อค่ะ
ค่าเรียนอยู่
หักไป
ชุกุชุกุ
นู่นอย่าอย่ามานี่นะ เออ
ขาเข้า
เจ็บเลย
คุณ พักเฮา
เผ็ดอยู่
ปิ้งไก่ไข่ปิ้ง
เผ็ดอยู่
หลังจากเขาเข้าสู่โหมดเสาน้อยหนึ่งมาหันเนาะเขาก็ ตาบวมหมดแล้ว
ไม่โซนหมา หมอนก็เป็นแล้วเลย
หายก็ตาบวมหายก็มาหน่อย มันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์เนาะทุกคนแต่ว่า
อืม
มันหามบ่ได้เนาะคือว่านั่นแหละมัน
เป่าเบิดคืนเป่าจนเที่ยงคืนเมื่อคืนเนี่ย
จะเอาไปปัวกับปัวบ่ได้ เพราะมันเป็นหมาหน่อยกินในแต่นมเนาะ ช่วงนี้มันเป็นหมาเพิ่งก็ขอได้หามื้อ บ่แน่อาจจะเกิดมาเป็นลูกอันบ้านนอกก็ได้เนาะ
อืม
ชาติหน้าอาจจะได้เกิดมาเป็นคนก็ได้
แม่
โอ้โหคิว มากินกิน
ฉีกเป็นข้าวแรงน้ำเลยบ่จักนี่
กินข้าว ข้าวเช้าก็บ่ทันกินกินข้าวตอน สี่โมงแลง
กินผัก อึ่มเลย ผักขา
ผักเกษตรเป็นตาแซ่บเว้ยมันอ่อนดี
อืม
ผักเกษตร
เข้ากันมาก
เผ็ดอยู่นะ
อืม เนี่ยโตนอ่อน อ่อนบักหอยเชอรี่ เพราะว่านี่ก็มีผักเกษตรพร้อม
อืม มาเด้อค่ะ
เอ้ย
อันบ้านนอกเพิ่นทนบ่ไหวแล้ว
กินข้าวทนบ่ไหวเลย
โอ้เผ็ดเติบอยู่เด้นี่
เผ็ดปะ
นี่มื้อนี้เฮาซื้อเขากินเนาะ
เผ็ดเด้อนี่
ซื้อมือเฮาตำกินเอง
มึกตำบักหุ่งมันนี่จักขาบละสามขาบสี่ขาบเลย กินหลายขาบแห้งตำบักหุ่งกินแต่ตำบักหุ่ง เอาข้าวบ่นี่
ดูเดียวกันเนาะ
โอเค
กินข้าวจนจนค่ำจนมืดเนาะ
บ่ายสามสี่โมง
สามโมงสี่โมงเลยจนสิแล้วแลง เอ้อ ฮ้อน
เมนูซื้อ
เสีย
บ่ได้เฮ็ดเองเนาะเมนูซื้อ
เมนูซื้ออย่างเดียว ข้าแต่เฝ้าหมาน้อย บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว เอาข้าวให้อ้วน
เมื่อคืนก็จนสิรับข้าวกงมา
นั่งฟังปะ
อืม
<coughs> โอ๊ย
อืม
อากาศก็ร้อนเว้ย มัน
กินเบิดได้เลย
อ่ะที่สวยเลย
อืมเอา โอ้เผ็ด หมูเดียว
โอ้เผ็ดเอาเรื่อง
มึงมี
โอ้ย
เหงื่อออกหัวละ
เผ็ดเอาเรื่องเลยเนี่ย
ร้านนี้ของแท้
หมูยอบน
น้อยหน่อย
โอ้โห
น่าสิน้อยน้อยหนึ่งก็
ไม่ร้านเขาทำอันเล็ก
อืม
ซาวบาทนะใส่
มันมีขนาดหน่อยกับขนาดใหญ่
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สิซาวบาท ว่า จำดังนะ เหงื่อบ่ทันออก ถ้าเหงื่อออกมันจั่งสิมีแรง ออกจากบ้านบ่ได้จนได้เปิดแอร์ กลางวันนั้นร้อนกลางคืนนั้นหนาว เมืองอุบลตอนนี้
อืม
ต่างคนต่างเว้าบ่บ่ปาก หิวข้าว บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายรอบสองปิดคลิปสองรอบนะครับห้องคลิปต่อกันเลย